รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับบริษัททีไทม์วิชั่นจำกัด เสนอรายการ กฎหมายสบายสไตล์ธนา
สวัสดีค่ะพบกับแป้งในรายการกฎหมายสบายสไตล์ธนา รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวของกฎหมายได้ง่ายๆ ตามแบบฉบับของอาจารย์ธนาเบญจาธิกุลนั่นเองนะคะพบกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายสามโมงยี่สิบนาทีแบบนี้นะคะ อาจารย์ธนามาแน่นอนค่ะ จะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของกฎหมายใกล้ๆตัวนะคะ ที่คุณเนี่ยบางทีอาจจะมองข้ามไป วันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดค่ะ และสถานที่สวยๆในวันนี้นะคะ บรรยากาศรอบข้างแป้งเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงแรม Pullman King Power กรุงเทพนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกับอาจารย์ธนาค่ะ แป้งก็มีหนึ่งแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรารออยู่แล้วนะคะ เขาจะเป็นใครนั้นตามมาเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้แป้งก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแป้งครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตนะให้แนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับผมชื่อศักดาพลนะครับเป็นผู้จัดการแผนกต้อนรับโรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพครับ
อืมค่ะโรงแรมแห่งนี้เนี่ยบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวแป้งขออนุญาตถามก่อนว่าภาพรวมของโรงแรมที่เนี่ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
โรงแรมพูแมนกรุงเทพคิงพาวเวอร์นะครับจะเป็นโรงแรมระดับ
ค่ะ
ห้า ดาวนะครับ
อืม
ในรูปแบบของรีสอร์ทห้องพักเรามีทั้งหมด
อืม
สามร้อยหกสิบหก ห้องนะครับจะมีทั้งหมด
ค่ะ
สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับคือแบบเอ่อ
ค่ะ
Superior ครับ
อืม
เอ่อห้อง Deluxe ครับ
ค่ะ
ห้อง Executive ครับแล้วก็ห้อง
ค่ะ
Executive Suite
อืมแล้วในส่วนของ facility ต่างๆล่ะคะด้านหลังเราจะเป็นสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆโรงแรมก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับมีสปานะครับจะมียิมด้วยนะครับซึ่งอยู่ที่ชั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สี่ นี้
ค่ะ
ส่วนในแผนกห้องประชุมนะครับ
ค่ะ
เรามีห้องประชุมขนาดใหญ่มากจนถึงห้องห้องประชุมขนาดย่อมนะครับห้องประชุมขนาดใหญ่มากจะอยู่ที่ชั้นหนึ่งชื่อว่าห้อง
อืม ค่ะ
Infinity ส่วน
อ๋อ
ห้องประชุมขนาดเล็กเราลงมาเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ชั้นสองแล้วเราก็จะมีห้องประชุมที่ชั้นหกด้วยนะครับซึ่งการที่แขกนะครับได้มาใช้บริการห้องประชุมเราจะมีบริการเลขานุการส่วนตัว
ค่ะ อ๋อ อืมยังไงคะ
ก็คือจัดหาอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวที่ต้องใช้ในการประชุม
อืม โอ้โฮค่ะ
จะใช้บริการในเรื่องของการ conference call ก็สามารถ
อืม
เรียกใช้บริการของพนักงานบนชั้นสองและชั้นหกได้ครับ
อืมค่ะถือว่าลูกค้าสามารถที่มาอ่าที่นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการประชุมเป็นส่วนใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาพูดคุยกันให้เรารู้จักโรงแรม Pullman มากขึ้นนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะแต่ว่าตอนนี้อาจารย์ธนามารออยู่แล้วจะพูดคุยกันในเรื่องราวของกฎหมายอะไรนั้นพบกับอาจารย์ได้เลยค่ะ ตอนนี้แป้งก็นั่งอยู่กับอาจารย์ธนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณแป้งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อืมนี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะมานั่งกันแบบชิลๆนะอาจารย์
<coughs> ครับผมไม่ให้มันเครียดไง
ค่ะ
เพราะเครียดไม่ได้
อืมเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะคะคนสมัยนี้
เออ
เอ อาร์ เนี่ยเรื่องเครียดเยอะมากนะคะ
ใช
เรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ
่
เงินทองก็หายากขึ้นทุกวันทำให้คนเราเนี่ยเกิดมีสภาวะความเครียดขึ้นมาเยอะค่ะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ
รวมไปถึงนะคะ อีกหนึ่งปัญหาเมื่อเครียดมากๆไม่มีทางออกเนี่ยฆ่าตัวตายกันเยอะมากอาจารย์ค่ะ
นั่นน่ะสิก็วันนี้เราก็จะพูดเรื่องนี้แหละครับ
ค่ะ
เรื่องการฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นเราก็อย่าพยายามเครียดก่อน <laughs> อย่าเครียด
อืม ค่ะ อย่าเครียดอย่าเครียดค่ะ
อย่าเครียดครับก็คือจริงๆแล้วนะครับเรื่องการฆ่าตัวตายมันเกิดขึ้นกับคนนะฮะทุกวัย
ค่ะ
นะเกิดขึ้นกับคนในทุกประเทศ ใช่ว่าประเทศที่ร่ำรวย
อืม
นะฮะประเทศที่มีรายได้ประชากรสูงคนจะไม่ฆ่าตัวตาย
ค่ะ อืม
ในประเทศยุโรปคนก็ฆ่าตัวตาย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นในบ้านเราเองนะก็จะเห็นอยู่บ่อยๆว่าคนทุกอาชีพก็มีสิทธิ์ที่จะฆ่าตัวตายได้
ค่ะ
มันเกิดจากปัญหาหลายอย่างนะปัญหาในครอบครัวปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
นะฮะปัญหาเศรษฐกิจนะฮะปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งปัญหาเรื่องการทำงานเป็นหน้าที่ของรัฐเลย
ค่ะ
นะที่ทำยังไงถึงจะไม่ให้คนเนี่ยฆ่าตัวตาย แล้วทำยังไงถึงจะก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างมาไม่เปิดโอกาสให้คนไปใช้สิ่งปลูกสร้างนี้เพื่อการฆ่าตัวตายถ้าเกิดคุณสร้างตึกสูงมานะซึ่งเป็นสถานที่ของรัฐแล้วมีช่องทางให้คนขึ้นฆ่าตัวตายถือว่า
อืม ค่ะ
ผิดเลยหรือคนที่ฆ่าตัวตายที่เกิดจากนะการ ดื่มยาพิษ
ค่ะ
หรือดื่มอะไรที่ของที่เป็น
เป็นพิษนะคะ
พิษต่างๆก็ก็ไม่ขายให้
อื
หรือหาซื้อได้ยากอะไรพวกนี้
ม ค่ะ
ปิดโอกาสให้คนฆ่าตัวตายเพราะมันชั่วแวบเดียว
ก็ถือว่าในเมืองไทยนี่นะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าอัตราการฆ่าตัวตายเนี่ยอาจารย์เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วในช่วงปีหลังๆมานี่นะคะ
ใช่ ครับแต่ในมุมมองกฎหมายเขาก็บอกว่าคนเรามีสิทธิจะตาย
ค่ะ หืม ได้ด้วยเหรอคะอาจารย์
มีสิทธิ์ด้วยนะเห็นไหมครับว่า
อื ม
สิทธิที่จะตาย
ค่ะ เป็นกฎหมายเลยเหรอคะในกฎหมาย
ไม่ใช่เป็นกฎหมายแต่ว่าหมายถึงว่าพูดในมุมมองของกฎหมายว่า
อืม ไม่เคยได้ยินเลยนะคะอาจารย์
สิทธิที่จะตายเนี่ยในมุมมองของกฎหมายมองอย่างไร
วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของการฆ่าตัวตายนะคะ แล้วก็คำว่าสิทธิที่จะตายเนี่ยจะมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้าง ตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
กฎหมายสบายสไตล์ธนา กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วงกฎหมายน่ารู้กับธนาเบญจาธิกุล สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
กลับมาพูดคุยกันนะคะในช่วงของกฎหมายน่ารู้กับอาจารย์ธนาเบญจาธิกุลนั่นเองค่ะ อาจารย์ถามเมื่อกี้คุยกันค้างไว้นะคะ แป้งข้องใจและหลายคนน่าจะข้องใจกับคำว่าสิทธิที่จะตายเนี่ยอาจารย์คะมันมันหมายความว่าอะไรคะ
อืม <chuckles> จริงๆแล้วสิทธิที่จะตายก็คือมนุษย์เราเนี่ยนะฮะชีวิตเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเรามีสิทธิ์ใช่ไหม
มีสิทธิ์ค่ะ
เพราะเราเมื่อเรามีสิทธิ์เรามีสิทธิที่จะตายไหม
ไม่มีมั้งคะอาจารย์
อ่าเรามีสิทธิ์ที่จะตายโดยไม่ได้เกิดจากการกระทำของคนอื่นนะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะโดยไม่ได้เกิดจากการกระทำของคนอื่นเป็นสิทธิ์ของเราเราบอกว่าจะหยุดหายใจแล้ว
ค่ะ กั้นหายใจเลย
ตาย อ่าก็นี่เป็นสิทธิของเราที่จะหยุดหายใจที่อะไรก็แล้วแต่ไม่มีความผิดที่จะฆ่าตัวตายตัวเองยกเว้นที่ว่าคนอื่นมาฆ่าคนอื่นก็จะมีความผิด
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเช่นสมมุติว่าผมอยากจะตาย
ค่ะ
นะฮะผมบอกน้องแป้งว่าช่วยฆ่าผมหน่อย
อืม
ผมยินยอม
ค่ะ
ไอ้อย่างนี้ไม่ได้
อืม
ถือว่าน้องแป้งมีความผิดฐานฆ่าผมตาย
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
นะใช่ไหมฮะเพราะว่าน้องแป้งไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าคนอื่นแม้คนอื่นจะยินยอมก็ตามการฆ่าตัวตายกฎหมายใช้ใช้คำเฉพาะใช่ไหมและอ่านยากมากเลยเขาเรียกว่าอัตวินิบาตกรรม
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 อืมก็คือหมายความว่าการฆ่าตัวตายนั่นเอง
ใช่เป็นภาษากฎหมายเนี่ยภาษานี้ก็จะเขียนไว้นะในประมวลกฎหมายนะฮะแพ่งพาณิชย์ก็มีนะฮะส่วนใหญ่เขาจะระบุในเรื่องของนะการทำประกันชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นน้องแป้งไปทำประกันชีวิตไว้
อืม
นะแต่น้องแป้งคิดมาแล้วว่าฉันเนี่ยทำประกันชีวิตให้ลูกฉัน
ค่ะ
เพราะถ้าฉันตายเมื่อไหร่ลูกฉันก็จะมีตังค์ก็เตรียมเลยจะฆ่าตัวตาย
อืม อ๋อ
เพื่อให้ได้เงินประกันชีวิต
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนะกฎหมายเขาบอกว่าเขาจะพูดในเรื่องการที่จะต้องยุติการรักษาเพื่อไม่ให้ตัวเองทรมาน
อืม
น้องยกตัวอย่างน้องแป้งน้องแป้งนี่ป่วยมากเลย
ค่ะ อยู่โรงพยาบาลมานานแล้วนะคะ
เป็นไง อยู่โรงพยาบาลโอ้โหต้องเจาะคอกิน
ค่ะใส่สายระยงระยาง
โอ้โหระโยงระยางโอ้โหมีองค์ประกอบเยอะแยะมันทรมานไหม
ค่ะ ทรมานค่ะอาจารย์
มันทรมานมากพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาตินะครับก็นะฮะบุคคลมีสิทธิ์ที่จะแสดงเจตนาเพื่อให้บอกว่าเอออย่าใช้นู่นอย่าใช้นี่คือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยุติการรักษาตัวเองเสียแต่ว่าหมอเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุติการรักษาคนนั้นนะ
ค่ะ ดึงเองเลยหมอถอดสายเอง
อ่าไม่ใช่หมอเขาบอกเอ้ยคนนี้ยังไงรักษาไปก็ตายแน่ญาติพี่น้องเดี๋ยวก็ต้องเสียค่าหมอค่าหมอหมอก็เห็นใจเหลือเกินหมอก็ถอดนู่นถอดนี่ออกหมอทำไม่ได้แล้วก็เขากำลังถกเถียงกันในเชิงกฎหมายว่าต่อไปเนี้ยนะครับอ่าคือทุกวันนี้ให้สิทธิการตายของเจ้าของชีวิตก็คือบอกว่าเออไม่ต้องรักษามากนะรักษาแค่นี้ก็พอเพราะว่าเจาะนู่นเจาะนี่มันเจ็บ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แทนที่จะ ยืดอายุการตายไปนานการตายก็อาจจะสั้นลงแต่ว่าโอเคฉันยินยอมฉันทำเป็นหนังสือ
อืม เขาจะมีให้เซ็นใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เนี่ยเนี่ยก็ก็ก็ทำก็ทำได้
ค่ะอาจารย์คะแล้วเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย เอ่อ ในคลิปนะคะ มีการแชร์กันผ่าน โซเชียลอยู่แล้วค่ะเหมือนมีคลิปนะคะ
อืม
คนกำลังพยายามฆ่าตัวตายอยู่ แล้วก็เหมือนมีบุคคลอื่นๆเนี่ยร่วมอยู่ด้วย แล้วเหมือนยุยงส่งเสริมให้ฆ่าตัวตายอะค่ะอาจารย์
ในเรื่องการที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นฆ่าตัวตายนะ
ค่ะ
อย่างผมบางแล้วอย่างที่บอกแล้วสิทธิการตายเกิดแก่บุคคลนั้นนะบุคคลอื่นไม่มีสิทธิ์ไปยุยงส่งเสริมไม่มีสิทธิ์ไปช่วยเหลือนะเพราะว่าถ้าบุคคลอื่นไปยุยงส่งเสริมไปช่วยเหลือก็อาจจะมีความผิดฐานพยายามฆ่าหรือฆ่าผู้อื่นตาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ในกฎหมายเองก็บอกว่าบางทีนะเขาบอกว่าผู้ใดนะช่วยเหลือและยุยงส่งเสริม
ค่ะ
บุคคลที่ต่ำกว่าสิบหกปีก็คือต่ำกว่าสิบหกปีดีมคิดไม่ได้นู่นนี่นั่นนะไปช่วยเหลืออย่างเช่นอ้าป้าป้านะป้ามีมีดหรือเปล่าป้ามีปืนหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ขอยืมหน่อยสิอะไรนะคะ
เออรู้อยู่ว่าไอ้เด็กนี้มันเครียดสงสัยมันจะเอาไปฆ่าตัวตายนะก็เอาไปไปอ่าเงี้ยเงี้ยไม่ได้ไปืช่วยเหลือไปยุยงหรือว่าบางทียุยงส่งเสริมให้คนอื่นตายบางที
อืม อ ม ค่ะ
เด็กบางคนนะอายุต่ำกว่าสิบหกนี่แบบอาจจะมีปัญหาเรื่องสมองก็ได้นะ
ค่ะ ตัดสินใจอาจจะยังไม่ได้
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะคะอาจารย์
คนในบ้านบอกว่าแกอยู่ไปทำไมอยู่ไปก็เดือดร้อนอยู่ไปก็รบกวนคนอื่นอยู่ไปก็ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ตายตายไปเสียนะอยู่ทำไมพูดทุกวันพูดพูดพูดอยู่ได้แหละเช้ามาเจอหน้าก็พูดอีกแล้วเช้ามาเจอมันเหมือนกันละเหมือนมันยุยงนะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
เออตายที่ดีกว่าอยู่ไปก็หนักโลกเปล่าๆผิดนะ
อืม อืม
อ้าวเพราะวันหนึ่งตื่นมาปรากฏว่าอ้าวเด็กเขานั้นฆ่าตัวตายไปแล้ว
ค่ะ
นะหรือตื่นมาเด็กฆ่าฆ่าตัวเพราะว่าเขาได้รับการยุยงส่งเสริม
อืม
ตลอดเวลาที่อยู่ตลอดเวลาหนึ่งอาทิตย์ตลอดเวลาหนึ่งเดือนป้าคนนี้ก็พูดอย่างเงี้ยพูดทุกวันนะไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
อืม ก็ถือว่าคุณป้านี่มีความผิดเลยนะคะอาจารย์
มีความผิดเลยครับ
อืม
ซึ่งมีความผิดทางอาญามีโทษถึงจำคุกเลยนะฮะ
ค่ะอาจารย์คะ แล้วแบบนี้เนี่ยกรณีที่เราเนี่ยเห็นคนกำลังจะฆ่าตัวตายนะคะ กำลังจะโดดจากตึกหรือโดดจากสะพาน แต่เราทำ ทำให้เห็นค่ะ ทำมาเดินผ่านไม่ใช่เรื่องของฉัน ไม่รู้จักเธอนี่เดินผ่านดีกว่า อย่างเงี้ยเราผิดไหมคะอาจารย์
ผิดสิอ่าก็ก็บอกว่าผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่อันพยานอันตรายต่อชีวิตและเรารู้อยู่ว่านะเราช่วยได้แต่เราไม่ช่วยเขา
อืม ค่ะ อืม
อย่างเช่นว่าชีวิตฉันอยู่ทำไมนะเอาแฟนทิ้งฉันจะกระโดดตึกคุณอยู่ข้างๆคุณต้องรีบช่วยกันนะ
ค่ะ อืม
อ่าถ้าคุณไม่ช่วยเขานะที่คุณช่วยได้
ค่ะ
นะคุณก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามีความผิดแล้วหูโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านก็อย่าเครียด ถ้าเกิดว่าเครียดเนี่ยก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำนะ อาจจะไปท่องเที่ยวหรือว่าคุยกับเพื่อนเยอะๆ บางคนที่เครียดมากๆอาจารย์คะมักจะไม่คุยกับใครเลยนะ เก็บตัวเงียบอยู่ในห้องอยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วก็หมั่นสังเกตพฤติกรรมเพื่อนๆ
อืม
แล้วก็คนในครอบครัวดีๆกันละกันนะคะ
เขาบอกว่างี้เวลาฟังเพลงอ่ะถ้าเครียดนะ
ค่ะ
อย่าฟังเพลงที่มีเนื้อหา
อืม เอาให้ฟังเป็นเมโลดี้เฉยๆอาจารย์
ใช่ฟังเพลงบรรเลง
บรรเลง
เพราะว่าบางทีฟังเพลงที่เป็นเพลงเนื้อหาน้องแป้ง
ค่ะ
เกิดเนื้อหามันดลใจไปกันใหญ่เลย
เครียดไปอีกค่ะอาจารย์
ก็ฟังเพลงบรรเลงไม่มีเนื้อเพลงนะมีแต่เมโลดี้มีแต่
อืม ค่ะ ทำนองเฉยๆนะคะ อ
ทำนองบรรเลงเนี่ยื
ม
มันก็ทำให้มันดีขึ้นนะ
ค่ะผู้ชมก็ลองคำแนะนำของอาจารย์ไปลองปรับใช้ดูกันละกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงต่อไปของรายการมารออยู่แล้วค่ะ ช่วงกฎหมายป้ายแดง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลามาเรียนรู้ข้อกฎหมายใหม่ๆกันอีกแล้วในช่วงของกฎหมายป้ายแดงค่ะซึ่งผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเรานะคะนั่นก็คืออาจารย์ธนาเบญจาธิกุลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณนุ่มครับ
อาจารย์ค่ะวันนี้มีข้อสงสัยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการลักทรัพย์มาถามอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราทราบแล้วว่าใครเป็นผู้ที่ไปลักทรัพย์เราเราเป็นเจ้าของทรัพย์เราสามารถที่จะให้ผู้ลักทรัพย์นั้นทำหนังสือยินยอมชดใช้ค่าเสียหายชำระเป็นงวดๆได้ไหมคะ
ฮะ โอ้ อืม ในคดีอาญานะครับคุณนุ่มฮะจะมีความผิดอยู่สองลักษณะ
ค่ะ
ความผิดลักษณะแรกก็คือความผิดที่ยอมความได้
อื
นะฮะส่วนความผิดลักทรัพย์เนี่ย
ม ค่ะ
เป็นความผิดต่อแผ่นดิน
ค่ะ
ความผิดต่อแผ่นดินก็คือว่าความผิดที่ในคดีอาญาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผู้เสียหายกับผู้กระทำความผิดเนี่ยไม่สามารถที่ยอมความกันได้
ค่ะ
อ่าเพราะว่าถือว่าเป็นความผิดต่อแผ่นดินแม้จะผู้เสียหายจะไม่เอาความนะพนักงานตำรวจก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้
ค่ะ
และถามว่าอ้าวแล้วมันมีความผิดทางแพ่งมาซ้อนกันอยู่ก็คือเอาทรัพย์เนี่ยเอาความเสียหายไป
อืม
นะเขาก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายยอมชดใช้ทรัพย์ทำได้ไหมทำได้
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการตกลงกันในคดีที่ยอมความไม่ได้ในคดีที่ลักทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
และผ่อนชำระค่างวดงวดก็ถือว่าเป็นการระงับในทางแพ่งเท่านั้น
อ
ส่วนในืทางอาญานั้นนะฮะ
ม
ความผิดทางอาญาไม่ระงับไป
ค่ะก็ต้องมีการดำเนินคดีกันต่อไป
คดีอาญาก็ดำเนินคดีต่อไปส่วนทางแพ่งนั้นได้ชำระค่าเสียหายกันแล้วศาลอาจจะมีเหตุบรรเทาโทษก็ได้นะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นการยอมรับผิดสภาพความรับผิดในคดีแพ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เคยมีคำพิพากษาฎีกาเป็นบรรทัดฐานไว้ว่าในความผิดที่ยอมความไม่ได้นั้น
ค่ะ อืม
นะครับเมื่อคู่กรณีผู้เสียหายกับผู้ต้องหาตกลงกันก็ถือเป็นการรับสภาพความรับผิดของผู้ที่กระทำความผิดของคือผู้ต้องหา
ค่ะ อืม
ในทางอาญาก็สามารถดำเนินคดีต่อไปได้
ค่ะอาจารย์คะอย่างในเรื่องของการที่ทำข้อตกลงยินยอมร่วมกันเนี่ยนะคะมีการระบุวันเวลาไว้ไหมคะว่าจะสามารถผ่อนชำระได้ทั้งหมดกี่งวดค่ะอาจารย์คะ
นะ ก็แล้วคู่กรณีตกลงกัน
ค่ะ
นะครับว่าจะผ่อนชำระกี่งวดหนึ่งปีสองปีสองเดือนสามเดือนนะก็ได้ครับ
อืม
อ่าก็อยู่ที่ความยินยอม
ค่ะ
ของ อ่าคู่กรณี
ค่ะอ่ะแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ได้รับความรู้กันอีกแล้วนะคะกับเรื่องของกฎหมายป้ายแดงค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ธนามากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะในช่วงของกฎหมายป้ายแดงนะคะครั้งหน้าค่ะนุ่มจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของกฎหมายใหม่ๆกันอีกเช่นเคยแต่ว่าวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กฎหมายสบายสไตล์ธนา กฎหมายสบายสไตล์ธนา ช่วงคุณถามมาธนาจัดให้
สนับสนุนโดย อเบลเลซ่าสเต็มเซลล์เพื่อสุขภาพรูปร่างและผิวพรรณที่ดีขึ้น
พบกันในช่วงของคุณถามมาธนาจัดให้ค่ะ ช่วงนี้นะคะอาจารย์ธนาตอบคำถามคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทาง Facebook นั่นเองค่ะ ถือว่า Facebook ของเราอาจารย์ค่ะคนดูเนี่ยเข้าไปกดกันเยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ
สามารถเข้าไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ผ่านที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กฎหมายสบายสไตล์ธนานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์ขาจากใน Facebook นั่นเองถามกันเข้ามานะคะ
ครับ
คุณผู้ชมท่านนี้ค่ะถามมาว่าเขาเนี่ยไปกู้เงินธนาคารมาแล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ชำระบ้างไม่ชำระบ้างนะคะ ขาดการชำระอย่างต่อเนื่องเขาก็สงสัยว่าแบบนี้เนี่ยธนาคารจะสามารถฟ้องร้องเขาได้หรือไม่คะอาจารย์
ครับ เวลาเราไปกู้เงินธนาคาร
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมฮะ เราก็ต้องทำนิติกรรมกับธนาคาร
อืม
นะฮะ ซึ่งในทางกฎหมายเขาเรียกว่าทำนิติกรรมสัญญานะฮะ ถ้าภาษาเราพูดก็คือทำสัญญา สัญญาที่ว่าก็คือสัญญาเงินกู้
อ๋อ ค่ะ
นะฮะ ถ้าเราไปกู้โดยไม่มีหลักทรัพย์ประกัน เราก็จะทำสัญญากู้ แต่ถ้ามีบุคคลมาค้ำประกัน ก็เราก็จะมีสัญญาค้ำประกันนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดเราไปกู้ธนาคาร และเรามีหลักทรัพย์อย่างมีที่ดินเป็นประกันนะฮะ
ค่ะ
ก็จะทำสัญญากู้และสัญญาจำนองเป็นการค้ำประกันสัญญากู้ เห็นไหมฮะ เกิดเป็นสัญญาระหว่างธนาคารกับผู้กู้
ค่ะ
ระหว่างธนาคารกับผู้ค้ำประกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ คู่สัญญาก็ต้องปฏิบัติตามสัญญาไง
อืมค่ะ
ผู้กู้เมื่อได้รับเงินมาแล้วนะฮะ ผู้กู้จะต้องปฏิบัติตามสัญญาเงินกู้ เขาจะต้องบอกว่าจะต้องชำระทุกวันที่เท่าไหร่
อืม
จำนวนเงินนะฮะที่จะชำระเท่าไหร่นะอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อเดือนทุกวันที่ก็ต้องชำระ ในสัญญาก็เขียนต่อไปอีกว่าถ้าเกิดผิดนัดกี่งวดมีสิทธิ์ที่จะถูกฟ้องร้อง อ่าเขา
อ๋อจะระบุในสัญญาเลยเหรอคะ
ใช่ คือสัญญามันมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ
ค่ะ
ถ้าผิดสัญญาก็ถือว่าผิดหน้าที่ตามสัญญา นะฮะ ผู้ให้กู้หรือธนาคารมีสิทธิ์ที่จะต้องบอกเลิกสัญญา
อืม
เมื่อเขาบอกเลิกสัญญาแล้ว เราจะต้องเป็นไง
ค่ะ ทำไงคะอาจารย์
เราก็จะต้องชำระเงินให้เขาครบถ้วนไง
อืม
ถ้าเราไม่ชำระเงินให้เขาครบถ้วน เขาก็ต้องใช้สิทธิ์ของเขา
ค่ะ
สิทธิ์ของเขาคืออะไร อย่างเช่น มีสิทธิ์ที่จะทำหนังสือทวงถามไป อ่า สิทธิ์ต่อไปก็คือฟ้องต่อศาล
อืม
เพื่อเรียกต้นเงินและดอกเบี้ยคืน
ค่ะ
ทุกคนอย่างจะต้องใช้สิทธิ์ซึ่งกันและกัน จริงไหมฮะ ถามว่านะฮะ กรณีที่ไปกู้เงินธนาคารแล้วไม่ชำระผิดไหม
ผิดค่ะอาจารย์
ธนาคารมีสิทธิ์ที่จะมีหนังสือทวงถามไหม
โอ้ มีสิคะ
ธนาคารถ้าไม่ชำระแล้วธนาคารมีสิทธิ์ที่จะฟ้องไหม
โอ้ มีแน่นอน
อ่า นั้นคำตอบชัดเจนครับก็คือว่าธนาคารก็อาจจะฟ้องคุณได้นะ
ค่ะ ชัดเจนค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้อาจารย์ธนาก็ตอบคำถามชัดเจนมากๆแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ไปกู้เงินมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคะชำระให้ตรงเวลาแล้วก็ทำตามสัญญาด้วยกันละกันจะได้ไม่ถูกธนาคารฟ้องร้องนั่นเองค่ะ ส่วนท่านไหนที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ ทางด้านกฎหมายสามารถถามเข้ามาผ่านทาง Facebook ของเราได้เลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ส กฎหมายสบายสไตล์ธนา แต่ว่าตอนนี้ภาษาสุภาษิตกฎหมายมารออยู่แล้วค่ะ
ช่วงภาษาสุภาษิตกฎหมาย บุตรชอบด้วยกฎหมาย เด็กเกิดจากหญิงใดให้เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้น เด็กที่เกิดจากหญิงขณะที่เป็นภริยาชาย หรือภายใน สามร้อยสิบ วัน นับแต่วันที่การสมรสสิ้นสุดลง ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายของชายผู้เป็นสามี หรือเคยเป็นสามี แล้วแต่กรณี
และตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้คุยกับอาจารย์แบบสบายๆอาจารย์ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นักนะคะ
<laughs>
ในเรื่องราวของการฆ่าตัวตายนั่นเอง
โอ้ดูแล้วน่ากลัว
นะคะ
แต่เราก็ทำสิ่งที่น่ากลัวให้เป็น
อืม
<laughs> น่ารักเสีย
ค่ะ ให้แบบสบายเบาๆหน่อย
<laughs> สบายเบาๆ
แต่วันนี้นะคะเวลาของเราสองคนเนี่ยหมดไปแล้วก่อนจากกันไปค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ มาบ้านก๊อตจิมีครบทุกอย่าง พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียวค่ะ
สถานที่สวยๆนะครับ โรงแรมพูแมนแบงคอกคิงพาวเวอร์ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ชุดพิธีกรสวยๆ ค่ะ จากนิสาแอนด์เฟรนและวิลาช็อปนั่นเองนะคะ วันนี้หมดเวลาของแป้งอาจารย์ธนาไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามได้ในสัปดาห์หน้า เราจะมาคุยกันในเรื่องราวกฎหมายอะไรนั้น อย่าพลาดเด็ดขาด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เวลามีเกิดเหตุเกิดการตายขึ้นมารถชนอะไรขึ้นมาก็จะมีกองพิสูจน์หลักฐานต้องพิสูจน์โดยปราศจากข้อสงสัยถึงจะลงโทษคนได้
เขามีข้อสงสัยว่าเอ๊ะคดีนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ว่าเหมือนไม่รู้ว่าจะไปพูดให้ใครมาตรวจเนี่ยค่ะอาจารย์เขาต้องไปดำเนินการยังไงอะคะ
ก็เหมือนกันก็คือการที่ใน